มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สนามบินนะครับ เป็น เหมือนดั่งที่แล้วมานะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น สินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องบินบังคับจากทางเว็บไซต์ของเรานะครับ เป็น F-35 Lightning นะฮะคุณผู้ชม เป็นเครื่องบินรบสไตล์ของอเมริกานะฮะตัวนี้ นะครับ มาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ F-35 Lightning ตัวนี้ก็มีความพิเศษ มากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเครื่องบินขนาดเรียกว่าขนาดกระทัดรัดเลยทีเดียว มีระบบรักษา สมดุลการบินระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเวลาเรา ตะแคงเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินจะ ปีกด้านข้างอาจจะงอขึ้นหรืองอลงนะฮะคือรักษาสมดุลอัตโนมัติครับดูด้านหลังนะฮะ ถ้าเครื่องบินก้มหน้าลงเนี้ย elevator จะยกขึ้นเพื่อ ดึงให้เครื่องบินนั้นเชิดหน้าขึ้นนะแต่กรณีที่เครื่องบิน ทิ่มหัวลงนะฮะ elevator ตัวนี้จะกดลงนะฮะเป็นอัตโนมัติเลย คือจะทำให้เครื่องบินนั้นแบบกลับไปอยู่ในสภาวะ0 องศานะครับแบบนี้ ดูฮะแบบนี้แกว่งให้ดูนะฮะ ด้านข้างนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนะฮะที่ aileron นะฮะ จะบิดได้เหมือนกัน จะบิดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้มากับวิทยุนะครับคุณผู้ชมที่ สามารถที่จะเปิดปิดระบบ นี่ครับแบบนี้ครับ นะดูฮะ สามารถที่เปิดปิดระบบเป็นระบบ auto นะคือกึ่ง auto ที่ระบบเครื่องบินตัวนี้คือเราสามารถที่จะปิดระบบ อัตโนมัติได้ในกรณีที่เราอยากจะบินเล่นท่าหรือตีลังกาอย่างเงี้ยฮะสังเกตว่าระบบจะหายไปนะฮะพอเราเปิดวิทยุเปิดสวิตช์ตัวนี้ ระบบจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนี่ฮะ แบบนี้ฮะ คุณผู้ชมตัวนี้เป็น4 channel นะครับดูนะฮะ ตัวนี้เป็น aileron คือสามารถที่จะบังคับตีลังกาหรือเอียงตัวนะครับส่วนด้านท้าย elevator นะฮะแบบนี้นะครับที่มือนี้สามารถที่บังคับเครื่องบินให้เชิดหน้าหรือทิ่มลงนะฮะหรือกดลง เนี่ยแบบนี้เรียกว่าครบครันเลยครับผู้ชมครับเป็น4 channel ที่น่าเล่นสุดๆเลยสำหรับ F-35 Lightning นะตัวนี้ขอบอกว่าบินดีมากๆนะครับเราทำการทดสอบบินแล้วแต่เราจะ ให้คุณผู้ชมได้ดูรีวิวตอนต่อจากนี้ไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเนี่ยแบบนี้เลย โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวจะทดสอบการบินนะครับกับ F-35 Lightning นะครับ
แหม่สวยครับ
ไปเดินทางซ้ายเลย
เร็ว
เร็วมากครับคุณผู้ชมครับกับ F-35 Lightning นะฮะจากทางเว็บไซต์ของเรา โหบินโฉบเฉี่ยวมากครับคุณผู้ชมครับ ขอบอกว่าเป็นระบบรักษาสมดุลอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้อง บังคับเครื่องบินมากแต่อย่างใดนะฮะเราสามารถที่จะตั้งนี่ฮะแบบนี้ ให้เครื่องบินนั้นบิน auto ได้นะครับ แบบนี้ นี่ ชัดนะโอ้บินทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เร็วมากปิ้วเลย ความเร็วอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะคุณผู้ชมครับ เห็นอยู่นี่ฮะเราบินไม่สูงมากแต่ว่าเราอาศัยว่าเราได้เห็นกันนะ แจ่มเลยทีเดียว เสียงนี่กังวานเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราปลดไอ้ รักษาสมดุลออกนะครับ นะบินตีกาได้เลยคุณผู้ชมครับโอ้โหม้วนตัวนะฮะ ชัดนะโอ้บินทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เร็วมากปิ้วเลย
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.